สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่กดติดตามผมที่ไม่ได้กดติดตาม ด้วยนะครับ วันนี้ผมได้ตะกรุด22มาให้ชมเป็นดอกใหญ่นะครับ ก่อนหน้านี้ได้ลงไปแล้วแหละ แต่จะลงอีกรอบ อันนี้จะเอาแค่แต่22เพียวๆไปเลย นี่กล้องเตี้ยกันไปหรือเปล่าเนี่ย นี่เป็นตะกรุดดอกใหญ่นะครับ ปี22จัมโบ้ใหญ่เขาเรียกว่าจัมโบ้ใหญ่ เหรียญหิ่งๆเลยนะครับเนี่ยพี่ๆเหรียญหิ่งๆเลย22นี่คือเป็นรุ่นที่2ของหลวงปู่เจียมนะครับ เป็นเสมาหน้าแก่ เนี่ยเสมาหน้าแก่ของหลวงปู่เจียม22มี2รุ่นนะครับพี่ๆคนพี่ท่านไหนที่ยังไม่ นี่อันนี้ปี46นะครับเห็นไหม ปี46หน้าหลวงปู่จะออกหนุ่มๆแต่ปี22จะหน้าแก่โอเคไหมครับ นั่นแหละครับ นี่วันนี้ผมเอา ชุด22จัมโบ้ใหญ่มารีวิวให้พี่ชมเผื่อมีพี่ท่านไหนสนใจนะครับทักไปได้เลยครับแอดไลน์ผม 0843243368 นี่สวยไหมครับหลัง เกือบเรียบนะเนี่ย มีจุดนิดเดียวเนี่ยหลังรอเรือเนี่ยหลังลุอะครับ ข้างหน้าอีกไม่ติดด้วยครับจมูกยัง 100% อ่ะพูดง่ายๆหิ่งๆเลยครับ ดูแบบแห้งๆแบบลายยันแบบ เข้มขลังมากครับเนี่ย ห้อยหน้ารถดอกใหญ่เนี่ย ดอกใหญ่เนี่ย ไม่ได้ใหญ่มากนะครับพี่ๆอย่าเพิ่งเข้าใจผิดไม่ใช่แบบจัมโบ้แบบดอกใหญ่นี่คือ9มิลขึ้นนะครับ คือใหญ่กว่าปากกาธรรมดาที่เราเขียนถ้าเท่าปากกาคือเป็น ดอกกลางครับ อันนี้เขาเล่นเป็นปี22จัมโบ้ใหญ่ เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะเมื่อต่อปี60 59เนี่ย สภาพนี้นะครับพี่มีแตะหมื่นครับ มีแตะหมื่น ทุกวันนี้ก็มีครับที่เขาขายกัน 7-8 พันถึง 9,000 สภาพนี้นะ ก็อยู่ที่คนขายได้ครับ ต้องสภาพแห้งๆเดิมๆสมบูรณ์แบบ ไม่ชำรุด ก็จะมีที่เป็น ตะกรุดที่ไม่เห็นลายก็มีครับ จะเป็นดำๆเลย อันนั้นคือน่าจะ อยู่ที่คนเก็บครับ ถ้าคนเก็บดี ก็จะอยู่จากสภาพอย่างนี้ แต่ถ้าคนเก็บแบบ วางไว้ ตะกรุดก็จะออกดำๆมองไม่เห็นลาย อันนี้ยัง อยู่สภาพแบบโอ้ถ้าเป็นผมผมก็ให้ 100% นะครับ 99.99% เลย สภาพแบบ สวย ก็คือท่านพี่ๆท่านใดอยากแบ่งบูชา ก็อย่าลืมทักไปได้ ไลน์ผมก็มีครับ เฟซผมก็มี หรืออยากเช่าบูชาทักไปได้ครับ ผมยินดีแบ่งปันนะครับ มีรุ่นทหาร มีรุ่น22ถ้า22นานๆจะเจอทีครับ เพราะไม่ได้หาง่ายเลย สภาพสวยๆนะ22นานๆจะเจอที โอเค พี่ๆท่านไหนที่กดติดตามนะครับ ตะกรุดหลวงปู่เนี่ย นิยมแคล้วคลาดปลอดภัย เมตตามหานิยมห้อยหน้ารถเนี่ยสุดยอดเลยครับ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปละ